เอาละฮะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม จี ที เอ San Real Life กันอีกแล้วนะครับผมอยู่กับเจ้าอ๋องนะครับผมวันนี้ก็ เพิ่มเติมนะครับผมก็ได้ตกแต่งบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเหลือแค่ห้องครัวนะครับผมห้องครัวยังไม่ได้ เอ้ยมาบักขาวๆเลยตอนนี้นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับผมแต่ว่าประตูผมทำผิดพลาดไปนิดนึงนะ เออแม่งเปิดออกไปได้เนาะก็งั้นไม่เป็นไรนะอันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะเอาเอาอ่องเอาไว้อาบน้ำนะ เออเนาะก็ดีนะมีโถส้วมมีน้ำยาขัดห้องน้ำ มีล้างที่ล้างไม้ล้างมือวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันฉลองขึ้นบ้านใหม่แล้วกันนะผมก็คือ เอาง่ายๆไม่ใช่การขึ้นบ้านใหม่ดิแต่ว่า มาฉลองการสร้างบ้านเสร็จนะผมเออเดี๋ยวจะชวนพวกเจมกับ จิมมี่แล้วก็จ๋ามาด้วยเนาะเออ อืมล้างมือสักหน่อยเคล้างมือ เรียบร้อยเดี๋ยวเราออกไปซื้อวัตถุดิบกันดีกว่าเอ้ยอย่าบักสิอย่าบักอย่าบักขอร้อง เออไปเราก็ไปด้วยรถคันเจ๋งของเรานะไปเดี๋ยวเราจะไปซื้อของกันนะ ว่าแต่นี่เจ็ดโมงเนี่ยทำไมเจ็ดโมงฟ้าครึ้มจังเลย หรือว่าฝนจะตก อย่าตกละกันแล้วก็อย่าเด้งด้วยขอร้อง กูสร้างบ้านมาตั้งนานมาเด้งอย่างนี้ไม่ได้นะ ไฟแดงอีกแล้ว เอ้ยโทรศัพท์กูจะพังไหมเนี่ย ไวรัสกูจะเข้าไหมวะเนี่ย <laughs> ไปครับจะโอ้ยพูดผิด แล้วก็ผ่าไฟแดงด้วยเมื่อกี้ ผมไม่ค่อยชินกับปุ่มละเพราะผมไม่ได้เล่นนานนะผม แต่เราจะไปซื้อวัตถุดิบในเมืองกันดีกว่านะผมแต่รู้สึกว่าเหมือนวันนี้ฝนจะตกไงไม่รู้ว่ะ เฮ้ยแต่มันมีแดดอยู่นะแต่ทำไมเหมือน มันยังไงไม่รู้เนาะ ก็ช่างมันนะ ไปเดี๋ยวเราก็ ไปในเมืองนะฮะ ไปกันเลย โอเค ก็จะไปซื้อพวก หมู หมูไก่อะไรพวกนี้นะเอามาย่างกินนะ เดี๋ยวจะชวนเจมมาด้วยนะผม อืม โอเค โอเคเลี้ยวแป๊บหนึ่งโอเค ไป เดี๋ยวเราจะชวนเจมเออทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องชวนเจมมานะผมจริงๆแล้วอ๋องกับเจมนี้เป็นเพื่อนเก่ากันนะผมถ้าใครจำกันได้นะก็คือ เจมเขาจะเคยเรียนอยู่ที่โรงเรียนในเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนประจำนะผมที่ลอสซานโตสอะเนาะเออ นั่นแหละเขาก็ได้ไปพบเจออ๋องที่นั่นนั่นแหละแล้วอ๋องก็ย้ายไปอยู่ต่างประเทศซะก่อนนะผมก็เลยไม่ได้เจอจนมาถึงทุกวันนี้นะแต่ว่า ยังติดต่อกันไหมก็ยังติดต่อกันอยู่เนาะ อืม โอ้ยรถชน รถชน แหม่ เริ่มไม่เป็น real life แล้วผม อันนี้ไฟเขียวใช่ไหม ไฟเขียว โอเค แหม่ พอตอนไฟเขียวกูก็จอดอย่างดี พอไฟแดงนี่กูก็เร่งอย่างเดียว เฮ้ย มีตำรวจ เราต้องจอดนะผม ต้องเป็นคนดีนะ อืม โอเค เราก็ไปเลี้ยวตามพี่ตำรวจไปเลย เพราะว่าเราจะไปซื้อของทางนี้นะ ใกล้ถึงแล้วมั้ง ที่ซื้อวัตถุดิบนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปซื้อวัตถุดิบ โอเค ไป ขับไปเรื่อยเดี๋ยวก็ถึงเองแหละเนาะ อืม เออ แล้วว่าแต่ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ไหนวะ มาผิดทางครับผม เราต้องไปทางนี้นะ ผมไม่ค่อยชินกับเมืองนี้เท่าไหร่นะผม ถ้าลอสซานโตสยังได้นะ เราก็ขับไปเรื่อยๆแล้วกันนะ เดี๋ยวก็เจอ จำไม่ได้ว่าซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ไหน มอไซค์ลอยได้ อย่างเฟี้ยว อะไรอะไรเมื่อกี้ผู้คนเขาแตกตื่นอะไรกัน อยู่ดีจะกระโดดมาหาผม ลองไล่ดูทีละร้านแล้วกันนะ ว่าไหนเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต เดี๋ยวก็เจอเองเนาะ อืม ซูเปอร์มาร์เก็ต ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ไหน โอเค แม่ ในเมืองเขาไม่ให้ขับขึ้นฟุตบาท กูก็ขับแบบ ไม่เกรงใจชาวบ้านชาวช่องก็เลย อืม มันไม่มีเลยวะ งั้น โอเค ถ้างั้นก็ผมขอตัวไปซื้อของก่อนนะ โอเค หลังจากที่เราไปซื้อมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมไป เดี๋ยวเราจะขับกลับบ้าน แล้วเราค่อยโทรหาเจ้าเจมส์นะ ให้มากินกับเราด้วยนะ ไม่ หมายถึงกินหมูนะ หมูไก่นะ เราจะซื้อไปย่างกินนะผม บางทีอาจจะทำพิซซ่าด้วยก็ได้นะ เออ ทำเบอร์เกอร์ ทำอะไรพวกนี้นะ กินหมูกินไก่อย่างเดียวมันเลี่ยนนะผม ต้องมี ต้องมีผักมีอะไรด้วย ไฟแดงจอดก่อน ผมว่าไอ อี เอ็น บี ตัวนี้แม่งไม่สวยว่ะ ดูดิ ดูสีรถแม่ง คือแม่งไม่ออกสีอะไรเลยเว้ย เนาะ แม่งมาแบบเป็นรถเงาเงาอ่ะ แล้วผมไม่ชอบ ผมก็ไม่มีจังหวะที่จะเปลี่ยน อี เอ็น บี สักทีนะ แล้วแม่งก็ครึ้มทั้งวันละ วันนี้ <laughs> อากาศครึ้มนะ ก็ไม่เป็นไรละกันนะ อืม ไป ไฟแดง ไฟแดง นี่มันโรงเรียนของจิมมี่นี่ว่า ที่จิมมี่กระทืบรุ่นพี่ <laughs> ถ้าใครยังจำกันได้นะผม part เก่านะ ไป เราก็ไม่ต้องกฎระเบียบอะไรแม่งละ เราลัดอย่างเอ้ย รถเหิน รถเหิน เอ้ย รถบิน ปั๊มน้ำมัน อยากเป็นเด็กปั๊มน้ำมันแต่ว่ามีตังค์อยู่แล้ว คือที่มีตังค์เพราะว่าขายบ้านลุงเอ็มไปนั่นแหละแล้วก็มีตังค์นะครับผมมีตังค์โอ้ ตอนนี้ยังเหลือตังค์เยอะอยู่แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะใช้แบบ คือจะใช้อย่างเดียวใช้จ่ายอย่างเดียวสิ้นเปลืองนะผมไม่ใช่นะเดี๋ยว เดี๋ยวเจ้าอ๋องก็ต้องไปหางานนะผมโอเคเราก็ ใกล้ถึงบ้านละ อืมพอเดี๋ยวพอถึงบ้านเดี๋ยวเราโทรตามเจมนะผมให้มากิน ย่างด้วยนะ โอเค ข้างหน้านี้ก็ กับบ้านเรารักรออยู่อ้าว อ๋อบ้านอยู่นู่น <laughs> ใช่ปะ เออบ้านอยู่ทางนี้ ว่าอยู่ทำไมมันแปลกนี่บ้านอยู่นี่จำผิด <laughs> โอเค ถึงละ เราก็จะเอาวัตถุดิบนะมาวางไว้ตรงโต๊ะก่อนเลยเพื่อจะทำการ ย่างหมูกระเอา เฮีย เตาพัง <laughs> ซื้อเตาใหม่ <laughs> เฮ้ยเสียตังค์ไปตั้งสองพันซื้อเตา อยู่ดีๆนะลูกนะพ่อจะไม่ทำพังอีกแล้วโอเคเดี๋ยวเราโทรหาเจมก่อนเลยนะ โอเค ฮัลโหลฮัลโหลเจม ไปนะพวกมา มากินย่างกันดีกว่า ฉลองสร้างบ้านเสร็จเว้ยมาไปกินข้าวกัน โอเค เดี๋ยวส่งพิกัดบ้านไม่ให้ โอเคครับ ตอนนี้เราก็โทรหาเจมตอนนี้เดี๋ยวเจมกำลังมานะโอเค ดังนั้นก็มามานั่งรอเจมกันก่อนนะผม อ้าวมากันแล้วเหรอบักพวก เฮ้ยอ๋องกลับมาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่วะไม่ได้เจอกันนานเลยนะเว้ยเพื่อน โอ้ยก็กลับมาได้สักพักก็แหละ แต่ว่าพอกลับมาถึงปุ๊บผ่านไปแค่ไม่กี่สัปดาห์ก็ ลุงก็มาเสียอีกอืม น่าสงสารจังนะเพื่อนอืม งั้นงั้นขอแสดงความเสียใจให้ด้วยแล้วกันนะ โอเคนายซื้อวัตถุดิบมาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราทำย่างกันดีกว่า โอเคอยู่บนโต๊ะเลยเพื่อนอืมวางอยู่บนโต๊ะ อ้าวอาอ๋องสวัสดีครับ อ้าวสวัสดีครับโอเคเอ้ยหลานโตขึ้นเลยอะเนี่ยอืม ผ่านไปตั้งสิบกว่าปีเนาะ เออผมรู้นะครับว่าอาเป็นเพื่อนของพ่อผม เอ้ยเองรู้ได้ยังไงเนี่ยอย่าบอกนะว่าพ่อเองเล่าเรื่องให้ฟังอะ ใช่เลยครับอาอ๋องโอเคอาอ๋องเรามาเตรียมทำย่างกันดีกว่าเดี๋ยวผมทำน้ำจิ้มให้ ไม่เป็นไรจิมมี่ แกน่ะไม่ต้องทำหรอก เดี๋ยวแม่เนี่ยจะทำน้ำจิ้มให้ แกอยู่เฉยๆนั่นแหละ แกทำอะไรไม่ได้เรื่องสักอย่าง โอ้ แม่ก็พูดเกินไป ผมทำอาหารออกจะอร่อย โอเค งั้นก็ตามใจลูกแล้วกัน แต่ว่าอย่าสร้างปัญหานะ เข้าใจไหม เข้าใจครับ ผมจะทำให้สุดฝีมือเลยครับแม่ โอเคครับ งั้นก็ ขอตัวไปย่างอาหารย่างอะไรกินกันก่อนละกันนะครับผม ถ้า อ่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ละกันนะครับผม ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับผม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะครับผม แล้วก็ โอ้ ก็ อืม เนาะ ตอนนี้เราก็ได้ทำ Real Life มาถึง เจ็ดสิบ กว่าตอนแล้วเนาะ ก็อีกไม่นานก็น่าจะครบร้อยตอนแล้วนะครับผม ผมมาลองคิดดูว่าถ้าครบร้อยตอน ผมอาจจะ เลิกทำ แต่ว่าผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมทำต่อดีกว่านะฮะ เออ เพราะว่าผมก็ยังไม่อยากทิ้งโปรเจกต์นี้ไปนะ ผมอยากให้มันอยู่กับเราไปนานๆนะครับผม อืม จนผมแบบเปลี่ยนโทรศัพท์เป็นเครื่องๆไปเลย แบบ เปลี่ยนเครื่องใหม่กูก็ยังทำอยู่อะไรแบบเนี้ยเนาะ อาก็คลิปนี้ไว้แค่นี้นะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด กด subscribe นะครับผม กดเลยนะครับผม ดูคลิปนี้แล้วกดเลยนะ โอเคก็บ๊ายบายไปละ อืม ขอตัวทำย่างก่อน เอ้ย พวกเรามา มาทำย่างกันดีกว่า ไปจ๋า เดี๋ยวจ๋าไปทำน้ำพริกนะ ส่วนพ่อจะไปย่างหมู เข้าใจไหม ได้จ้ะที่รัก โอ้ ไปลูก มา หลานอา มาช่วยกันย่างหมูมา ก่อไฟ